โสเภณีอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดอาชีพหนึ่งของโลก อยู่คู่ทุกอารยธรรมมาหลายพันปี ในประวัติศาสตร์จีนก็มีเช่นกัน ในประวัติศาสตร์จีนอาชีพหญิงขายบริการแบ่งแบบง่ายๆได้2ประเภท คือ อี้จี้ และเซ่อจี้ อี้จี้ คือหญิงบริการขายความบันเทิง เช่น ร้องเพลง เล่นดนตรี แต่งกลอน โดยไม่ได้มุ่งบริการทางเพศเป็นหลัก ส่วนเซ่อจี้นั้นเต็มๆเลย คือหญิงขายบริการทางเพศกำเนิดโสเภณีจีนนั้นสันนิษฐานกันว่าย้อนกลับไปได้ถึงราชวงศ์เซี่ย ถึงยุคชุนชิว เมื่อมีการสร้างบ้านแปลงเมืองเกิดชนชั้นปกครอง ผลตามมาชนชั้นสูงเลี้ยงข้าทาสหญิงไว้จำนวนมาก อัตราชายหญิงไม่สมดุล เมื่อเศรษฐกิจรุ่งเรืองการค้าคึกคัก ผู้คนเดินทางไปมาหาสู่ค้าขายกันต่างบ้านต่างเมืองเลยจัดสักดอกสองดอกระบายความกำหนัดปลดเปลื้องอารมณ์ทางเพศ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาสามัญของมนุษย์ โสเภณีจึงถือกำเนิดขึ้น เมื่อเศรษฐกิจขึ้นสวรรค์ชั้น7ก็มีการจ่ายดอกผลกันอย่างงามเป็นค่าตอบแทน ผู้หญิงจึงหันมาขายร่างกายเนื้อหนังกันมากขึ้นในรัชกาลกษัตริย์เจีย กษัตริย์ห่วยแตกผู้ฝากชื่อไว้เป็นผู้ปกครองคนสุดท้ายของราชวงศ์เซี่ย อยู่ช่วงราวๆ 1654 ถึง 1,600 ปีก่อนคศ.หมอนี่มีหนีเลอผู้หญิงสนองความสุขมากถึง 30,000 คน โดยสตรีเหล่านี้มีหน้าที่ร้องเพลงเต้นรำและแสดงละครเพื่อสร้างความบันเทิงให้ผู้เป็นนายและมีการบังคับให้ขึ้นเตียงกับผู้เป็นเจ้านายด้วย จากหนีเลอหญิงสนองความสุขได้กลายเป็นที่มาของนางบำเรอประจำบ้าน หรือโสเภณีประจำบ้าน โดยพวกเธอเหล่านี้มีชีวิตที่น่าสงสารมาก เพราะมีสถานะเป็นทาสเพื่อบำเรอกามให้กับเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านที่จะมีทาสบำเรอกามแบบนี้ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการหรือไม่ก็พวกเศรษฐีเจ้าสัวทั้งหลาย ซึ่งนางบำเรอประจำบ้านเหล่านี้ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับทางการ ดังนั้นเมื่อโดนประหัตประหารหายไปจากโลก หรือเจ้าของบ้านลงมือรุนแรงก็คงเรียกร้องอะไรไม่ได้ คาดกันว่านางบำเรอประจำบ้านเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคราชวงศ์โจวตะวันตกประมาณ 1046 ถึง 771 ปีก่อนคศ. บันทึกเกี่ยวกับหนีเลอร์หรือนางบำเรอประจำบ้านที่เก่าแก่มากที่สุด บอกว่าจิ้นเต้ากง เจ้านครรัฐจิ้น ประมาณ 586 ถึง 555 ปีก่อนคศ. จิ้นเต้ากงได้มอบหนีเลอร์8คนแก่เว่ยเจียง ต่อมาในสมัยเว่ยและจิ้น สมัยราชวงศ์เหนือใต้ สมัยราชวงศ์สุย สมัยราชวงศ์ถัง นางบำเรอประจำบ้านได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ตระกูลผู้ดีมีอันจะกินบางครอบครัว มีนางบำเรอประจำบ้านมากถึงพันคน นางบำเรอเหล่านี้ถูกกดขี่ข่มเหงสารพัดราวกับพวกนางไม่ใช่คน แต่เป็นเพียงสิ่งของชิ้นหนึ่งเท่านั้น มีบันทึกว่าในฤดูหนาว เมื่อเจ้าของบ้านรู้สึกมือเท้าเย็นก็จะล้วงหน้าอกของนางบำเรอประจำบ้านเหล่านี้ เพื่อมือจะได้อบอุ่น เรียกว่าเต่าเนื้ออุ่น หากเกิดลมหนาวพัดแรง เจ้าของบ้านที่เลือดเย็นก็จะให้พวกเธอยืนเรียงแถวเป็นฉากกันลม เรียกว่าฉากเนื้อกันลม หากต้องการขับเสมหะ พวกสวัสดิ์เหล่านี้ก็ถมถุยลงในปากของนางบำเรอประจำบ้าน ราวปากพวกเธอเป็นกระโถน เรียกว่ากระโถนหอม น่าสะอิดสะเอียนยิ่งนัก นางบำเรอประจำบ้านเหล่านี้มีชีวิตไม่ต่างจากสัตว์เลี้ยง เพราะพวกเธอไม่มีอิสระเหมือนนกน้อยที่ถูกขังในกรง ขณะที่โสเภณีชาวบ้านทั่วไปมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า เพราะสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้ตามปกติ มีอิสระในการให้บริการจะขายให้ใครก็ได้ ถูกใจค่อยแก้ผ้า ไม่ต้องถูกกักบริเวณ นอกจากนางบำเรอประจำบ้านแล้ว ในพระราชวังก็มีนางบำเรอเช่นกัน เป็นนางบำเรอประจำราชสำนัก มีหน้าที่ร้องเพลงและร่ายรำสร้างความบันเทิงให้กับฮ่องเต้หรือกษัตริย์และเหล่าพระราชวงศ์ โดยนางบำเรอประจำราชสำนักจะอยู่ในการดูแลเลี้ยงดูของฝ่ายใน บางยุคมีจำนวนนับหมื่นคน นางบำเรอประจำราชสำนักมีคุณภาพชีวิตที่ค่อนข้างดี มีของให้กินให้ใช้ มีชีวิตค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ แม้สตรีเหล่านี้ยินดีเป็นที่สุดในการถวายตัวให้ฮ่องเต้ แต่ในวังมีผู้หญิงมากมายนับไม่ถ้วน ขณะที่ขุยทองคำของฮ่องเต้มีเพียงอันเดียว เส้นทางการเป็นคนโปรดจึงค่อนข้างยากลำบาก สิ่งที่นางบำเรอประจำราชสำนักเหล่านี้ต้องเผชิญคือความเจ็บป่วยทางใจ เพราะพวกเธอต้องถูกขังอยู่ในวัง ออกไปไหนไม่ได้ ขาดอิสรภาพ ค่อยๆแก่ตายพร้อมกับความสวยความสาว ที่นับวันมีแต่จะโรยลา ไร้ความสุขทั้งชีวิตรักและกามารมณ์ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ มีนางบำเรอประจำบ้าน และนางบำเรอประจำราชสำนักแล้ว ยังมีนางบำเรอของขุนนางอีกด้วย นางบำเรอประเภทนี้อยู่ในสังกัดของรัฐ มีหน้าที่ให้บริการแก่ขุนนางหรือข้าราชการ ขุนนางสามารถแบ่งปันนางบำเรอกันได้ หรือจะบังคับให้รับขุนนางต่างเมืองก็ย่อมได้ นางบำเรอของขุนนางไม่อาจปฏิเสธการขึ้นเตียงตามคำสั่งได้ ซ้ำร้ายยังไม่ได้รับค่าตอบแทนใดๆ แบบนี้จะปฏิบัติงานได้ถึงใจอย่างไรกันอ๋อ แต่ขุนนางสามารถให้ทิปได้ จะเป็นสิ่งของหรือเงินทองก็ไม่ติดขัด ค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อย ถ้าขุนนางคนนั้นไม่งกเกินไป ก็น่าจะได้ค่าตอบแทนสมน้ำสมเนื้อ ขุนนางชั้นสูงบางคนเมื่อถูกใจนางบำเรอคนใด ก็มักจะยึดครอบครองไว้แต่เพียงผู้เดียว ขี้เหนียวชะมัดไม่แบ่งเพื่อนแบ่งฝูง แบบนี้ต้องมีศึกแย่งชิงนางบำเรอจนหัวร้างคางแตกกันไปข้างหนึ่งแน่นอน โอเค ได้ปั่นหัวผู้ชายก็สะใจแล้ว ในสมัยรัชกาลฮั่นอู่ตี้ฮ่องเต้ระดับมหาราชแห่งราชวงศ์ฮั่น 156 ถึง 87 ปีก่อนคศ ฮั่นอู่ตี้ช่างเข้าอกเข้าใจหัวอกลูกผู้ชายด้วยกัน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งรู้เช่นเห็นชาติผู้ชายด้วยกันที่วันๆคิดแต่เรื่องลามกจกกระเปด จึงตั้งกองกำลังนางบำเรอประจำกองทัพ นี่อาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้กองทัพฮั่นเอาชนะพวกเผ่าเถื่อนนอกด่านได้ ครั้งแล้วครั้งเล่า นางบำเรอประจำกองทัพเหล่านี้ไม่ได้ถือดาบถือหอกรบทัพออกศึกฟาดฟันศัตรู แต่มีหน้าที่ให้ดาบและหอกของทหารในกองทัพฮั่นน้อยบ้างใหญ่บ้างแทงมาที่ส่วนลับของเธอ เหล่าทหารสุขสมได้ระบายความเครียด จึงมีแรงออกทัพจับศึกพร้อมสู้ตายเพราะไม่เสียดายชีวิตแล้ว เนื่องจากได้ผ่านการขึ้นสวรรค์ชั้น7อย่างคึกคัก เมามันสนุกสนาน ตายก็ไม่เสียชาติเกิด แต่อีกด้านหนึ่งสภาพจิตใจของนางบำเรอเหล่านี้ที่ต้องปฏิบัติภารกิจในสนามรบเห็นทั้งเลือดเห็นทั้งการฆ่าฟันกันตาย พวกเธอจึงสลดหดหู่อกสั่นขวัญแขวนเอาการ แม้ประวัติศาสตร์ก็ยังชื่นชมว่าฮั่นอู่ตี้ช่างลึกซึ้ง รู้จักหากลวิธีเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้ทหาร หอนางโลมจีนเกิดขึ้นเมื่อไหร่ บันทึกสมัยช่วงต้นชุนชิวบอกว่า กวนจง นักการเมืองการปกครองผู้ยิ่งใหญ่และเป็นนายกรัฐมนตรีของรัฐฉี ได้ตั้งหอนางโลมขึ้นมา พร้อมรับรองว่าโสเภณีคืออาชีพอย่างหนึ่ง นี่คือจุดเริ่มต้นของหอนางโลมจีน หอนางโลมนี้ดูแลโดยรัฐ มีการเก็บภาษี โดยมีวัตถุประสงค์ 4 ประการได้แก่ 1. เพื่อสร้างรายได้ให้แก่รัฐ ใช้ผู้หญิงดูดเงินจากบรรดานักเที่ยวเข้าคลังหลวง 2. เพื่อขจัดความขัดแย้งในสังคมด้านหนึ่ง เพื่อให้ผู้ชายที่ไม่มีหนทางปลดเปลื้องได้ระบายความกำหนัด อีกด้านหนึ่งเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสตรีผู้ประกอบอาชีพโสเภณี 3. เพื่อดึงดูดนักเดินทางที่มีความรู้ความสามารถมาช่วยงานบ้านเมืองในยุคที่แต่ละรัฐลบราฆ่าฟันแย่งชิงความเป็นรัฐมหาอำนาจ นักท่องเที่ยวเหล่านี้ส่วนใหญ่มักมีชีวิตอิสระและชื่นชอบสุรานารี จึงต้องเปิดหอนางโลมเพื่อล่อตาล่อใจพวกเหล่าบัณฑิตเหล่านี้ให้มาติดกับ 4. สร้างความสำราญให้ฉีหวนกง เจ้านครรัฐฉี 685 ถึง 643 ปีก่อนคศ. ฉีหวนกงเป็น5ผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคชุนชิว ฉีหวนกงเป็นคนหมกมุ่นเรื่องเพศ แม้ในวังจะมีนางบำเรอจำนวนมาก แต่ก็ยังต้องการแสวงหาความตื่นเต้นที่ผิดรสผิดกลิ่น กวนจ้งรู้สันดานเจ้านายว่าเป็นคนลามกจกกระเปด เลยตั้งหอนางโลมสนองตัณหาให้ฉีหวนกง ช่างแยบยลเป็นอย่างยิ่ง ยิงธนูนัดเดียวได้นกตั้งหลายตัว ความคิดของกวนจ้งผู้นี้ล้ำยุคยิ่งนักและล้ำหน้ากว่าความคิดของคนสมัยนี้เสียอีก ในสมัยราชวงศ์สุย สุยหยางตี้เจ้าพ่อเมกะโปรเจกต์รายนี้ได้ก่อตั้งเจี้ยวฟาง สถานเริงรมย์ใช้ภาษาง่ายๆสมัยนี้สถานบันเทิง เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวรื่นเริงให้เหล่าบัณฑิตได้มาพบปะสังสรรค์กัน ชมการแสดงระบำรำฟ้อน อ่านบทกวีไม่มุ่งเรื่องสนองความต้องการทางเพศ มาถึงยุคถังเสวียนจง ซึ่งเป็นจอมหื่นไม่แพ้ฮ่องเต้สายบ้ากามองค์ใดในประวัติศาสตร์ ได้ขยายธุรกิจเจี้ยวฟางให้ใหญ่โตมากขึ้นอีก มีหญิงให้บริการแบบตีตัวเลขกลมๆมากถึง 11,000 คน ถึงราชวงศ์หมิง รัชกาลหมิงอู่จงฮ่องเต้ห่วยแตกแหกคอก หมอนี่เลอะเทอะมากนำสตรีจากเจี้ยวฟางทั้งหมดเข้าวัง จนเจี้ยวฟางเจ๊งต้องปิดกิจการ เนื่องจากขาดนักแสดงฝีมือดี เจี้ยวฟางจึงหอบทุนก้อนสุดท้ายยุบรวมควบกิจการกับหอนางโลม เจี้ยวฟางที่เคยเป็นสถานบันเทิงระดับสูง จึงกลายเป็นสถานบันเทิงที่มีคำว่าทางเพศต่อท้าย หรือก็คือซ่องดีๆนี่เอง สมัยราชวงศ์หมิงโสเภณีรุ่งเรืองสุดขีด ถึงขนาดมีคู่มือท่องราตรีเที่ยวโสเภณีให้ถึงใจ มาถึงยุคราชวงศ์ชิง ยงเจิ้งฮ่องเต้ได้สั่งให้ยกเลิกระบบโสเภณีของรัฐทั้งหมด จริงๆผมชอบนโยบายการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันของยงเจิ้งยิ่งนัก แต่นโยบายยกเลิกโสเภณีนี้ทำให้ผมผิดหวังกับยงเจิ้งเป็นอย่างมาก ถึงค.ศ. 1949 หลังจากที่พรรคคอมมิวนิสต์ได้อำนาจปกครองประเทศจีน รัฐบาลคอมมิวนิสต์สั่งปิดซ่องค้าบริการทางเพศจนเหี้ยนเตียน แม่เล้าถูกลงโทษไปตามๆกัน และการค้าบริการทางเพศถูกสั่งห้ามเด็ดขาด เป็นสิ่งผิดกฎหมาย ในปีค.ศ. 1957 แต่ภายหลังเมื่อจีนเปิดประเทศก็มีการขายบริการทางเพศกันอย่างลับๆ โดยเฉพาะเมืองเศรษฐกิจและเมืองท่าชายทะเลก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละครับ ปิดท้ายกันที่ 4 สุดยอดคณิกาจีน มี 4 หญิงงามแล้วต้องมี 4 ยอดหญิงคณิกาจีน คนแรก ซูเสียวเสี่ยว แค่ชื่อก็เสี่ยวแล้วมีชีวิตราวค.ศ. 479 ถึง 502 ใครที่สเปคชอบผู้หญิงตัวเล็กๆต้องชอบเธอแน่นอน เพราะเธอเป็นสาวตัวเล็กชาวรัฐฉี หนทางชีวิตยากลำบากยิ่ง พ่อแม่เสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก โชคดีที่มีแม่นมคอยเลี้ยงดูจนเติบใหญ่ เธอหน้าตาสะสวยระทวยใจ มีความสามารถด้านศิลปะและบทกวี คบหาบัณฑิตมากหน้าหลายตา จนเกิดเป็นเรื่องรักๆใคร่ๆไม่ขาดสาย เหล่าบัณฑิตที่หลงรักเธอ หรือเป็นแฟนคลับของเธอ หรือไม่ก็พวกซดน้ำแห้วเพราะอกหักจากเธอ จึงพากันแต่งบทกวีให้เธอ จนเธอโด่งดังไปทั่วหัวระแหง สมัยนี้คือกระหึ่มโซเชียล คนที่สองหลี่ซือซือ มีชีวิตราวค.ศ.
1102 ถึง 1129 เธอเป็นสาวเมืองหลวงเปี้ยนจิง หรือเมืองไคเฟิงในปัจจุบัน ราชวงศ์ซ่งเหนือ เมื่อเธออายุ 4 ขวบพ่อถูกจับขังคุกและเสียชีวิต เธอจึงต้องใช้ชีวิตแรมรอนอยู่ตามท้องถนนน่าสงสารยิ่งนัก แม่เล้าเจ้าของหอคณิกาเห็นว่าเธอหน้าตาดี จึงเก็บมาเลี้ยงดูพร้อมสอนวิชาความรู้แขนงต่างๆ จนเธอแตกฉาน มีความรู้หลากหลายและครบเครื่อง บทกวีเธอก็แต่งได้ ร้องเพลงก็ไพเราะ เล่นดนตรีก็ไม่แพ้ใคร และร่ายรำก็สวยงาม จึงเป็นที่ชื่นชอบของหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่และพวกหัวงูยิ่งนัก เธอมีความสัมพันธ์ลับๆกับขุนนาง ชนชั้นสูงและบัณฑิต ฮ่องเต้ซ่งฮุ่ยจง ซึ่งก็ลามกไม่แพ้ฮ่องเต้สายหื่นองค์ใด ก็นิยมชมชอบเป็นแฟนคลับของเธอเช่นกัน เธอจึงมักปรากฏในนวนิยายหลายๆเรื่อง คนที่ 3 เฉินหยวนหยวนเมียน้อยของอูซานกุ้ย เฉินหยวนหยวนมีชีวิตราวช่วงคศ 1623 ถึง 1695 เป็นชาวซูโจว มีกิริยาท่าทางงดงาม ฉลาดหลักแหลม พ่อกับแม่ประกอบอาชีพการค้าหาบเร่ จึงส่งเธอไปให้ญาติช่วยเลี้ยงดู อนิจจาญาติบัดซบขายเธอให้กับหอคณิกา เธอเติบโตขึ้นมาพร้อมรูปโฉมที่งดงาม ยิ่งโตยิ่งสวย ประกอบกับมีความสามารถหลากหลายจึงเป็นที่หมายตาของเสือสิงห์ลิงค่าง รวมถึงอูซานกุ้ยนายทหารสุดหล่อ มีคนใส่ความว่าเธอคือต้นเหตุให้บิ๊กอูเปิดประตูด่านให้พวกชาวต่างด้าวเข้ามาในอาณาจักรจีน คนที่ 4 คนสุดท้ายหลิวหลู่ซื่อมีชีวิตราวคศ 1618 ถึง 1664 ถ้าเธอไม่ใช่ชาวเจียงซูก็เป็นชาวเจ้อเจียง แต่ที่แน่ๆเธอเป็นคณิกาปลายราชวงศ์หมิงต้นราชวงศ์ชิง ชีวิตเธอลำบากไม่น้อยไปกว่านางคณิกาอีก3คน เธอเกิดในครอบครัวที่มีฐานะ แต่เป็นฐานะยากจนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอยากย้อนยุคไปเป็นคนสมัยก่อนหรือไม่ ถ้าอยากท่านต้องคิดดูให้ดีๆ เพราะอาจถูกขายดังเช่นแม่นางหลิวหลู่ซื่อก็ได้ หลิวหลู่ซื่อถูกขายให้เป็นเด็กรับใช้ แต่โชคดีหน่อยที่เธอมีสติปัญญาเป็นเลิศ ฉลาดมาตั้งแต่เด็ก มีความสามารถในงานเขียนงานประพันธ์ โตมาจึงมีโอกาสคบหากับบัณฑิตนักกวี เพื่อให้ได้บทกวีอย่างถึงรสถึงชาติ เป็นงานเขียนชั้นครู เธอจึงต้องเสียเนื้อเสียตัวให้กับเหล่ากวีมากหน้าหลายตา ท่องบทกวีขับกล่อมกลอนสวาทกันทั้งคืน โอเค จบแล้วนะครับ ท่านก็คิดเสียว่าผมโม้ให้ฟัง อารมณ์ขันกันสักหน่อย เพราะนี่คือต้าจีนโดยนายหงอู สัมผัสประวัติศาสตร์จีนผ่านลีลาภาษาปัจจุบัน ชอบก็กดถูกใจ แต่น่าเสียดายที่ปุ่มกดรักไม่มี กดแชร์ กดติดตาม พูดคุยเฮฮากันได้ทุกช่องทาง พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับ